เธอมาเดี๋ยวนี้โลด
เธอ ฉันคองถ่าเธอเบิดมื้อ เธอไปไหนมา ฉันอยากจะปรึกษาเธอ
FC
แต่เธอไปนานมากเลยค่ะเพื่อน
มึงดูมาละอีหยังกะบ่มีเธอ มึงดู
อะไรบ้าง อีหยังบ่มี
เจ๊ออน
บรรยายมา
เขาบอกว่า เจ้าบอกว่าบ่ให้เฮ็ดผ้าตาบอย เขามาแล้วเขาบ่หา เขาว่าคือบ่หั่นผ้ามุกว่า
เอ้า กะฉันเพื่อถามว่าอันนี้ต้องเฮ็ดจังใด ต้องปรึกษาหัวหน้าก่อน
แม่น
เออ เข้าใจจุดนั่นน่ะเธอ
แล้วยังอีก อันลูกชิ้นนี่ก็น้อยอ่ะ ว่าลูกชิ้นนี่ก็น้อย
อ๋อ อันนี้ก็คือบ่ฮู้นำเจ้าภาพ เจ้าภาพส่ำใดแล้วแต่
บ่ เฮาบ่ได้บอกคนหลาย
เออ ก็ตามนั่นแหละ มีส่ำนั้นก็คือส่ำนั้น
เฮาบ่ได้บอกคนหลาย
ไปเอามีดมาหมัดหนึ่ง
มีดอยู่ไส
ไปเอามีดอยู่เฮือนอีอ่อนมาหมัดหนึ่ง
เฮือนไผ มีดอยู่เฮือนไผก็
เฮือนอีอ่อนไปแล้ว
มันอ่อน
อ่อนใส่ปะนี่
เออ เสียคงไปจ้างเฮือนอีบางอ่อนกัน
บางอ่อนถอนแก้วปะโล
ครับ แนวลวกนี่นะเฮ้ย
แนวลวกเองเอามาแล้วเฮ้ย
มันน้อย
น้อยอีกแล้วบ่ เออ
แต่เฮือนเพิ่นให้มันใหญ่
เฮือนไผใหญ่ เฮือนไผใหญ่ก็เอายืมก่อน
เฮือนเราเดี๋ยวนี้มันใหญ่
เฮือนไผเฮือนใหญ่ เว้าช้าๆ เว้าช้าๆ เว้าเบา
ๆ เฮือนบาบอยนั้นมันตักใหญ่หนึ่งเฮ็ดงานแต่ละเทื่อนะ
ไปเฮ้ย ไปเอาเฮือนโตไป
ขับรถมาใหม่ๆ มันฮู้
เฮือนเอง
เออ ไปเฮ้ย ไป ให้เขาเจ้าเฮ็ดถ่า ฉัน โอ้ย เพื่อนฉันค่ะ
เดี๋ยวสิให้อันอีเอื้อยเอาเข้ามาเฮ้ย
ได้ได้เฮ้ย
ยังขี้ขลาดออกไป ตั้งกับพิษค่ะตรงที่ว่า เออ ไปหลานเนี่ยที่
ไฟน่ะเอามาแล้ว ไฟน่ะ ไฟเอามาแล้วฮะ
หันกล้องมาพี่ คันสิมาไวก็หนาเกียดโคตรเนาะ
FC มาทางใด
มา
สิไปเฮ็ดปลั๊กไฟเลยทุกคน อันนี้เป็นงานผู้ชายนะ แต่ว่าร่วมด้วยช่วยกัน แต่ไฟก็หุ้งยุ่งอยู่เลยตอนนี้ ปิดไปก่อน
มันสิถึงบ่
สวยตัว ต้องใส่ปลั๊กไฟอีกตัวหนึ่ง
บ่ฮู้ ถามป้าเด้ มันสิเห็นหงบ่
ตัวนี้สายยาวกว่า
แม่น
ลืมข้าว
ถามไผ
ถามยาย
วางในหน้าต่างเจ้าขอบตัวนั้นถ้าเป็นรืดมาตกปูดแตก
ปักตัวนี้ต่อกัน เออ ใส่กันใส่น้ำเดี๋ยวมันหัวลงมาหั่นละไผ่ก่อนเด้อค่ะ
เอาลงไปวางนั่นแหละ
บ่เป็นหยัง สอดมันกะตัดอยู่ในคุณเจ้
เบิ่งสิตัดกระต่ายแล้ว
หาจะมาวางดีวะ
ไม่ใช่แปลกค่าน้ำไก่ค่ะ คันน้ำกระเบิดละหวา นี่ที่ลูกเคยประมาณลูกเบิดละหวา ยังสิมาอยู่
สะออนเจอ่อนเนี่ยเนาะ ลูกละลาย
ให้แต่ไม่ใช่อ่อนในลูกและเอิ้นและเอิ้นที่นี่
เอิ้นนั่นเอิ้นคน
เป็นพูนแดง เป็นพูนแดง พูนแดงอยู่
สามีไม่ใช่ปะ
อันไหนดิ
แต่สะออนนั่งอยู่
ลงมาเนี่ยนะ บ่น้ำที่หน่อยนะ ยกมาเบอร์แท็กนะ
เอาปักตัวนี้ขึ้นมาได้
เนี่ยมันก็เป็นอยู่พี้แล้ว บ่ได้เป็นนำปลั๊กตัวนั้นแล้ว เอาเสียบมึงดู
ต้องไปสิได้ฮุบเขาได้เฮือนเลยแหละเฮ้ย
ยังก็มาบ่เป็นอะไร
ไปเตรียม
เป็นดอกไผ่โลดคันเดียวนั่นน่ะ
ที่เบิ่ง
เอาติดจังในก็ฮู้แล้วว่า
หาก็มาใหม่ เป็นปลั๊กไฟ
ต้องหาอันนั้นมาค้ำใส่วางนี่ นี่
เอาไปอันนั้นด้วย ว่ามันบ่เห็นหุงก็เอาไปเสียบใหม่ เสียบใหม่ มันบ่แน่นบ่จัก เอาไปนี่ มันบ่เห็นหุงแล้ว สิมาเสียบอยู่พี้เนาะ
จะไปกับบัตรตัวออกคือนั่งนู่นก็ไปบ่ได้ โทษทางเขาแล้วเขาก็ให้ซ้ำบัน จะคันอยากจะโทษเองเด้อเขาว่า
ได้วันที่แล้ว
ได้บ่ เบได้แล้ว
ไข่ตัวนั้นเหรอ มาไข่ตัวนี้ก็ได้ใช่ไหม
บรรยากาศยามแลงมาถึงนี้แล้วทุกคน
ป๊าดโธ่ เจ๊อ่อน ลุยไปเต็มที่
หยังเด้
ถ่ายโลด 10 นาทีหัว
บ่ได้เล็กย่าง บ่ต้องย่างกะยะเนาะ
ฮะ เออ
เข้าทำนี่ก่อนบ่
ก็ต้องเข้าใจ เพราะว่า
ยังไปว่าเลยนะ
นี่มันยังบ่มีหยังค่ะเด้
เป็นบ้านที่สร้างใหม่แล้วก็ไม่มีผัวค่ะ
ใช่ ต้องเข้าใจว่าไม่มีผัว
ไม่มีผัว
ย้ำนะคำนี้นะ ไม่มีผัว
ผัวฉันยังอยู่ไกลมาก
ไอ้นู่นก็ขาด ไอ้นี่ก็ไม่มี
แต่ฉันพยายามที่สุดแล้ว มีหยังไหนให้ขาด ว่ามาด้วยเฮ้ย
อันนั้นหลายอย่างธรรมดาเด้เนาะ
เอาว่ามาด้วย ยังหลายอย่างนะ บอกลักๆ มาด้วย
ยังอยากได้
อันใบมะกรูดเฮาซื้ออยู่เมื่อวานนี่
เก็บมา เท่าใจเก็บมาแล้ว
ได้กระถุงใส่แบบข้าวปุ้นนะ กระถุงใหญ่
กระถุง
กระถุง เป็นอันนั้นได้บ่เฮ้ย
ประมาณนั้นแหละ
นี่ประมาณส่ำกระโตก
กระถุงนะ ใส่มันอันนั้นได้ ใส่มันสะเด็ดน้ำแล้วเข้าตู้เย็นให้เลย
สิมาใส่เห็ดเด็ดมันสะเด็ดน้ำนะ
โอ้ย หมองนี่มันคัน
ดิฉันจะใส่ผู้ใดเด้แบงค์ ไปละหำ เป้ากระถุงหำ
สิผัดหน่อยผัดหลายส่ำใด
เขาผัดเอาหลายอยู่แล้วเฮ้ย
ประมาณสองกระซ้ำ
บอกมันเด้อ
สองกระซ้ำ
คือจังใด
เอามาจกๆ ก่อนอย่าไปลูก
เจ๊ออ เอาเจ๊ออ
บอกเธออย่างนะเฮ้ย เพราะว่าข้าวผัดนี่เขาต้องใส่
บอกลูกเอากระถุงนะ
เฮ้ย ผู้บริหารนั่นข้าวผัดนะเฮ้ย เองน่ะแน่นอนว่าได้หลายบ่ ข้าวผัดเอาหลาย แต่ว่าเองบ่ฮู้ว่าผู้บริหารนี่ต้องใส่หยัง เฮาสิได้สั่งมาเทื่อเดียว
โอ้ยลูกเอ้ย จังได๋ก็
มันก็
โอ้ย เจ้าอย่า
นี่แหละ มีหมูบดเนาะ หมูบดกะ
หมูก็ใส่ หมูก็ใส่ข้าวผัดนำ
ใส่ข้าวผัด มีแครอท มี
เอาอีแหละกะซ่า
นี่แหละ
แม่นไข่ก็ไข่ใส่นั่น แม่น
ไข่ ก็สิใส่ลูกชิ้นนะบ่
บ่ บ่ใส่เฮ้ย
บ่ใส่ ก็เป็นข้าวผัด
เดี๋ยวถามเพิ่นบอกกันลูกว่าเพิ่นต้องเอาหยังมาใส่ข้าวผัดบ่ ถ้าบ่ใส่เฮ้ยก็คือ อันนั้นคือเฮาหุงใส่นั่นแม่นบ่ ตอนนั้นเฮาหุงใส่อันนั้นไว้เนาะ กล่องโฟมเนาะ แต่ตอนเฮาสิผัดเฮาใส่ตู้เย็นอันนี้
เป็นแล้วก็ใส่มันทันบอกมันนะ
แม่นบ่เฮ้ย เฮาจะแยกคนละส่วนใส่กันเด้ อันหนึ่งแบบว่าเป็นหยังแบบว่าบางคนอยากได้ข้าวล้า
เออ มันจะมีข้าวเปล่าที่เขาเจ้า
ข้าวเปล่าล้า
อันนั้นเป็น
โอ้ย ข้าวเปล่านะไว้อัน
หุงทีหลังอะเนาะ
หุงมื้ออื่น เพราะมัน
คันหุงอันนี้ คันผัดอันนี้หุงเอาสองกระซ้ำอันนี้เฮ้ย
อ๋อ หุงเอาสองกระซ้ำ
แม่น
สองหม้อ
สองหม้อ
เอามะนาวใส่เนาะ
นี่ นี่
อันผัดหมูใส่มะเขือนั่นบ่
มันเป็น
แม่นเฮ้ย แกงพะแนงหมูนะใส่มะเขือ
กระถุง เออ มันกระถุง มันเป็นกระต่า แต่ว่ามัน
เป็นกระต่าเตี้ย กระถุง เอากระปุก เอากันแบบอันกระต่าใส่ข้าวปุ้นว่าสิ
แต่มันใหญ่
แม่น กระต่าแบบใส่ข้าวปุ้นกระถุง
ไปเอาอยู่ไสนี่
หาในคง
เออ ไปเอา
เดี๋ยว เอาเหล็กย่างมา เหล็กย่างเขามีสองอันอยู่เฮือน เขาจะเอามาสองอัน เขาจะเอาไปไว้ไส ถามอิดดูค่ะ
ไป
เขาจะเอาเหล็กย่างเขามาสองอันพุ้นน่ะ อยู่เฮือนน่ะ มีข่าวร้ายจ้ะทุกคน ข่าวร้ายมาก ซื้อไก่มาเมื่อวานนี่ ลืมใส่น้ำแข็งมา มาต้มแล้วค่ะเป็นไก่บูด มันเสียของพอดี
เสียดายแต่มันบ่เนาะ ก็คือนั่นเนี่ยมันเสียกะ เฮาก็ให้อันเฮากินซะ
อ๋อ มันเสียกะออก หุงข้าวพี่น้อง บ่มีคนหุงข้าวเป็น บ่มีคนเฮ็ดกับข้าว คนหุงเป็น
เพิ่นหุงข้าว พี่น้องเอ้ย
ข้าวแม่จะมุ่น มึงมานอนกินป่ะ
เออ
มึงรู้สึกแล้วก็นะคะ
เออ เออ เนาะ
ไม่ลืมนะ
บ่ลืม แต่ว่ามันสิฮู้อะ ส่ำใดส่ำนั้นแหละ
ปุ๊บเลยจ้ะ ปุ๊บ
น่าเอาคนนี้ครับ
ผู้ถ่าย ผู้ถ่าย
ก็ตกใจ
เอาจนคุ้งอยู่นี่นะ ผู้ถ่ายก็ได้ ใส่ตู้ได้เนาะ ใส่เนาะ เอาเนาะ
ผักกะหล่ำด้วยนะ เมียนแล้ว
ไป มันใส่ได้ มันจะเต็ม
เต็มเลย บ่ยาก
เจ๊ โอ้ย ปลาทูเอ้ย ปลาทู
แป๊บซี่ก็ยังไม่เบื่อหรือ ของเมือไปแล้วนะ
จ่อยเมือตอนใดวะ คือบ่บอกวะ ฮะ จ่อยเมือตอนใดวะ เหยียบไปคักไปแน่ เหลือสามคนนะ เงียบจะบ่อยเลยบ่นาง มีแต่ โอเค จะสำนีปิดได้เลยลูก